อันนี้อบิวนะครับอบิวปลูกไว้ที่สวนอ่าเราจะมาใส่ ไอ้ขี้ไก่ ในขี้ไก่ผม หมักทิ้งไว้เกือบสองปีละ สองปี นะนี่ เห็นไหมครับเหลือง นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นะเราก็จะใส่ขี้ไก่ นะครับขี้ไก่ อ่ะใส่รอบๆต้นครับ ใส่รอบๆต้นไป อ่านี่เราดูแลแบบ อินทรีย์ธรรมชาติ นะไม่ต้องรีบเร่งครับว่าเขาจะออกลูกเมื่อไรได้กินเมื่อไรไม่ต้องสงสัยครับ เราบำรุงให้ต้นแข็งแรง รากแข็งแรง อายุปีได้ เดี๋ยวเขาออกเอง ฮะนี่ มาดูครับนี่ ต้นนี้สูงประมาณสองเมตรห้าสิบละ นี่ก็ใส่เราก็ใส่รอบๆไป รอบๆต้นครับรอบๆทรงพุ่ม เนี่ย นี่เห็นไหม นี่ครับอบิว สวนอบิววังจิก อ่านี่ครับ กล้วย กล้วยปลูกไว้ทุกสายพันธุ์เลยครับมี กล้วยหักมุกกล้วย หิน กล้วยเทพนม กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนางอ่ะมี ตอนนี้เกือบสิบสายพันธุ์ละสะสมไว้ มาดูนี่อินทรีย์ เราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ อ่านี่ เนี่ยคืออบิว นี่ส่วนอบิวเราอ่าตัวนี้ยังไม่ใส่เดี๋ยวมาใส่ครับ อ่าเดี๋ยวเอามาใส่ นี่อบิว กล้วย เราจะปลูก ไหมครับรักษาเนี่ยเห็นพัชพืชที่มันเป็นดอกๆพวกนี้ นะมันจะรักษาความชื้นของดินนะครับเนี่ย รักษาความชื้นของหน้าดิน อ่านี่ก็ปลูกส้มโอ ขาวน้ำผึ้งอันนี้ไว้ ขาวน้ำผึ้งอันนี้ประดูนะ เห็นไหมครับปลูกเป็นแนว ข้างถนนเข้าสวน นะมะพร้าว ส่วนนี้คือมะม่วง เราจะทำตอนะครับเราจะเอาไว้ปลูกมะม่วงป่าไว้ เราจะพันธุ์ดีมาเสียบ นี่ดูมะพร้าวครับ นี่ธรรมชาติ ปีนี้ก็น่าจะได้ออกลูกแล้ว ปลูกมะพร้าวไว้ประมาณสัก อยู่มาสักสี่สิบห้าสิบต้นเนี่ยครับ ประมาณนี้ นู่นยาวไปนู่น ถึงคลองก็ประมาณสัก เกือบสามร้อยเมตร นี่ เกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ